ช่วงเวลาดีๆครับ ข้าวได้สามเดือนสิบวันกขเจ็ดเก้าตอนนี้น้ำมาแล้วครับ นี่ฮะ น้ำมาข้าวก็เริ่ม ทั้ง ทยอยออกทยอยออกทยอยออก มีทั้งเกสรมีทั้งรวง นะครับ ข้าวสวยงามมากสวยงามมาก นะตอนนี้น้ำก็เข้ามาในทุ่งแล้ว วันนี้จะพามาชม ความสวยงามครับ โอ้โหไม่ได้มา ถ่ายทำให้ พี่น้องชาว YouTube ได้ชม เจ็ดเก้านี่ จะเกี่ยวประมาณสี่เดือนครึ่ง ถึงห้าเดือนนะครับสำหรับนารอบแรก